พามาดูร้านเครื่องเขียนมินนะสาขาใหม่ล่าสุดเขามาเปิดที่ฝั่งธนแล้วนะคะ อยู่ที่ King Square Community Mall ชั้น สองตรงข้ามกับโรงเรียนอินเตอร์ชื่อดังเลย
ตรง
ร้านเขาน่ารักมากๆเลยโทนสีต่างๆ เหมือนเดินอยู่ในญี่ปุ่นเลยค่ะ และแน่นอนภายในร้านเขาก็จะเป็นเครื่องเขียนนำเข้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ ทั้งจากญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี ที่สำคัญช่วง Grand Opening เขามีโปรเยอะมากๆเลย ตอนไปก็คือคนเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะไปดูเครื่องเขียนแบรนด์ดังที่เราชอบแล้วมันหาช็อปยาก หรือว่าจะเป็นสินค้า limited ที่มีน้อยมากๆนะคะ ลองแวะสาขานี้ดูของเขาเยอะจริงๆ เดี๋ยวแอบถ่ายมาให้ดูนิดนึง สายถ่ายรูปเขาก็มีโปรพิเศษสำหรับเช็คอินและลงสตอรี่หรือถ้าเป็นคนชอบรีวิวร้านใน Google เขาก็มีส่วนลดพิเศษเพิ่มให้ มีราคาพิเศษสำหรับสมาชิกด้วยนะ สมัครตอนนั้นและใช้ได้เลย และสำหรับคนชอบวัดดวงซื้อครบ สามร้อย ได้ลุ้นจับไข่ฟรี นอกจากนี้ยังมีโปร Top Spender ซื้อครบ ห้าร้อย หนึ่งพัน และ หนึ่งพันห้าร้อย รับของสมนาคุณเลย ใครที่อยู่โซนพระราม สาม หรือว่าฝั่งธนอยากให้แวะมานะ เพราะว่าเขามีตัวอย่างสินค้าให้ลองให้จับเยอะมาก ไม่ว่าจะหาเครื่องเขียนหรือของน่ารักน่ารักใช้เอง มินนะ by Asia Stationery รวมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูกันได้เลย